สวัสดีค่ะจากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ Samsung นะคะ เครื่องนี้เป็น Samsung S23 Ultra นะคะ ของลูกค้าเนี่ยจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้จอด้านล่างนะคะ แล้วก็จอด้านข้างนะคะ แล้วก็จอด้านบนนะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทัชสกรีนหน้าจอนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราจะวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยน ไม่มีลิปพิเซล ไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจัน 0 สี่เหลี่ยมนะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ สแกนลายนิ้วมือนะคะ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นจอเทียม สแกนนิ้วได้นะคะ แล้วก็ใช้ปากกาได้นะคะ นี่นะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองใช้ปากกาดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ใช้ปากกาได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะปากกาใช้ได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะปากกาใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ